สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องเกษตรหมูพอเพียงวันนี้พามาติดตามลิ้นจี่นอพอหนึ่งพี่น้องหลังฝนตกติดต่อกันสองมื้อพี่น้อง วันที่ สองวันที่สามมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องฝนติดต่อกันสองมื้อถือว่าเป็นโชคดีของลิ้นจี่นอพอหนึ่งครับตัวนี้ก็ หน่วยเขาจะขึ้นเร็วพี่น้องจากนี้ไปเพราะว่าในเม็ดฝนมีปุ๋ยยูเรียพี่น้องเรียกว่าปุ๋ยไนโตรเจน ตกมาแล้วก็ ลิ้นจี่สิมีความชุ่มชื้นขึ้นพี่น้องดินก็มีความชุ่มชื้นขึ้น บัดนี้เฮาใส่ปุ๋ยเฮาให้ฮอร์โมนไปแล้วลิ้นจี่สิ ตอบสนองเร็วพี่น้องสิใหญ่เร็ว ขึ้นลูกเร็วพี่น้องนี่ครับ บัดช่วงนี้หน่วยเขาสิบ่ร่วงเลยพี่น้อง จากนี้ไปก็ถือว่าคงที่เลยพี่น้องช่อหนึ่งประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง บ่เกินสิบสองผมพี่น้องเฉลี่ยมานี่ ผู้ใดได้ยี่สิบก็ถือว่าใช้ได้ยี่สิบห้าถือว่าใช้ได้พี่น้องก็คือสวนเกษตรหมูนี่ฮะช่อใหญ่ๆก็บ่เกินยี่สิบยี่สิบหน่วยพี่น้องก็ เขาสิพอดีพี่น้องนี่จากนี้ไปนี่ครับลิ้นจี่สิสวยงามพี่น้อง หน่วยเขาสิเขียวเข้มขึ้นมานี่ครับลิ้นจี่มีคุณภาพแบบไรพี่น้องนี่สังเกตนะครับ น้ำเขาสิเสมอพี่น้องน้ำเขาเสมอเสมอหน่วยเขาสิเขียวเข้มเลยพี่น้อง อันน้ำหนาก็เรียกว่าลิ้นจี่มีความสมบูรณ์พี่น้องนี่ครับ นี่ครับพื้นดินชุ่มชื้นถือว่าโชคดีเป็นของเฮาเลยพี่น้อง จากนี้ไปก็คือเก่าพี่น้อง อย่าขาดน้ำคือเก่าพี่น้องบ่แม่นฝนตกแล้วบ่สิบ่รดน้ำบ่ได้เลยพี่น้อง คันบ่รดน้ำช่วงนี้เขาใส่น้ำหลายพี่น้องหน่วยเขาสิร่วงพี่น้อง แคลเซียมโบรอนพี่น้องบ่ มีคนถามมาว่าแคลเซียมโบรอนนี่ใส่หลายปานใดพี่น้องเกษตรหมูใส่สามสิบซีซี ถึงห้าสิบซีซีพี่น้อง ต่อน้ำยี่สิบลิตรพี่น้อง บวกปุ๋ยเกล็ดพี่น้องปุ๋ยเกล็ดจะขาดเลยพี่น้องปุ๋ยเกล็ดหนึ่งขีดต่อน้ำยี่สิบลิตรเกินพี่น้อง สิบห้าห้าสามห้าหรือสิบห้าห้าสามสองก็ได้พี่น้อง ฉีดไว้ครับฉีดทุกสิบวันพี่น้อง อีกขาดไม่ได้พี่น้องยาฆ่าแมลงพี่น้อง พอผีเสื้อกลางคืนพอฝนตกปั๊บ ผีเสื้อกลางคืนจะเริ่มออกมาไข่ใส่ขวดเลยพี่น้องช่วงนี้ช่วงนี้เขาจะเริ่มไข่เลยพี่น้องสังเกตเบิ่งพี่น้องเป็นผีเสื้อตัวมนๆพี่น้องตัวน้อยๆพี่น้องบ่ใหญ่ยาวประมาณเส้นเส้นเคิงพี่น้องนี่ครับเขาจะมาไข่ใส่ขวดพี่น้องไข่ใส่ขวดเขาก็ฉีดยา อันถ้า บ้านใดมีไฟก็สู้ดีพี่น้องมีไฟรอเขาสิดีไปพี่น้องนี่ครับ เอามาเบิ่งอีกต้นนึงพี่น้องนี่ต้นนี้ก็ หน่วยเขาสิดกพี่น้องปีนี้ดก นี่ครับดกดีหน่วยเขียวเข้มพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ก็อย่าว่าฟ้าวไว้ใจเลยพี่น้อง มันมีหลายขั้นตอนพี่น้องนี่ครับน้ำหนา เนื้อหนาครับปุ๋ยทั้งพื้นนะพี่น้อง ผมสิเน้นขี้ไก่พี่น้องขี้ไก่เก็บอัดเข้าไปเลยพี่น้อง ต้นนี้ใหญ่ใส่สองสอบ สอบหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกิโลนี่ครับ นี่ครับเรียกว่าลิ้นจี่มีคุณภาพน้ำที่นี่ครับน้ำเขาสิหนาพี่น้องเปลือกสิหนาหน่วยเขาสิใหญ่นี่พี่น้อง นี่ครับ แค่วันสองวันพี่น้องเขาสิใหญ่เร็วพี่น้องหน่วยใหญ่หน่วยดกพี่น้อง ขึ้นขึ้นหน่วยเร็วพี่น้อง อีกอาทิตย์นึงก็ขึ้นสีเลยพี่น้องนี่ครับ โอ้ใส่ได้พี่น้องไม่งาม ก็อย่าขาดได้พี่น้องเด้อน้ำปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ยาก็ บอกไปเลยพี่น้องซัลเฟอร์เมทินสามห้าแล้วก็บ็อกทินพี่น้อง ซื้อกันค่าถือว่าบ็อกทินปุ๋ยเกตก็อย่าขาดพี่น้องแคลเซียมโบรอนก็อย่าขาดพี่น้องแคลเซียมโบรอนนี่เป็นหยังเกษตรหมูคือย่ำให้ เพราะว่าอันดับแรกขัวเขาสิเหนียวพี่น้อง ขัวเหนียวเขาสิขยายเปลือกสม่ำเสมอพี่น้องแคลเซียมโบรอนพี่น้องแล้วก็การขึ้นสีสิสวยงามพี่น้อง เกษตรหมูได้ย้ำตลอดว่าแคลเซียมโบรอนอย่าขาดพี่น้อง ปุ๋ยขาดได้แต่แต่แต่ว่าแคลเซียมโบรอนอย่าขาดพี่น้องเพราะว่า ต้นไม้เขาต้องการแคลเซียมโบรอนไป เสริมพลังงานเจ้าของให้ขัวเหนียวให้เปลือก เซลล์เปลือกขยายเร็วก็นี่ครับ ปุ๋ยทั้งพื้นก็คันหาบ่ได้ก็สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อใส่รถพี่น้อง ใส่ช่วงนี้ละเหมาะสมที่สุดครับผม แต่ช่วงนึงก็ช่วงเขาสีก็ใส่อีกรอบนึงพี่น้อง เขาก็สิสวยงามพี่น้องตามมาพี่น้องเนาะ เกษตรหมูพอเพียงก็บ่มีหยังไรก็ ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนี่ครับ นี่ร่วงพี่น้อง ลูกร่วง นี่ร่วงประมาณนี้บ่ต้องตกใจพี่น้องให้เขาสลัดไปซะพี่น้องบ่ต้องเอาบดเด้อพี่น้อง เอาแค่ สิบหน่วยยี่สิบหน่วยก็พอพี่น้องนี่ครับ นี่เอาประมาณนี้ก็ถือว่าหรูหราเลยพี่น้องนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าหรูหราแล้ว เขาบ่ต้องเอาหลายพี่น้อง เอาน้อยจะได้มาก ถ้าเอามากจะได้น้อยพี่น้อง ตามนั้นพี่น้องเนาะเกษตรหมูพอเพียง บ่มีอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเกษตรหมูพอเพียง